สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ อะไรไม่รู้ค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปงาน
BTS Pop Up
ใช่
ที่ emquatier ค่ะ
ใช่ ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่งาน BTS Pop-up กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะพาไปดูอะไรบ้าง
เราจะเหมาอะไรกลับมาบ้างนะค่ะ
ใช ไปจ้า ก็คืองาน BTS อะมันจะที่ emquatier แล้วคือตอนนี้เราก็ถึง emquatier แล้วทุกคน
ใช่ค่ะแพนกล้องไปค่ะ ตอนนี้นะคะ emquatier ค่ะ
แล้วก็มาที่สถานีพร้อมพงษ์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะลงสถานีพร้อมพงษ์
ก็คือจัดที่เอ็มควอเทียแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะวันที่ให้เพราะเราจำวันที่ไม่ได้เหมือนกันว่าวันไหนบ้างซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะจ๊ะไปจ้า
ใช่ค่ะ
มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดงานให้ฟังกันนะคะ งาน Map of the Soul Showcase in Bangkok หรือ BTS Pop-up in Bangkok จัดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 25 กรกฎาคม โดยการเข้างานจะต้องมีการลงทะเบียนทุกครั้งนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ Morning Call ได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ โดยเว็บไซต์เนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกๆวันศุกร์ ซึ่งศุกร์สุดท้ายคือวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะคะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องรีบจองเข้าไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็คือจากทางเข้า emquatier ที่เราถ่ายเมื่อกี้
ใช่
ก็คือเดินเข้ามาก็จะถึงหน้างานเลยก็คือตรงนี้
จะได้ ขอออกตัวก่อนว่าตื่นเต้นมาก คือแบบว่า
เมื่อคืนนอนกี่โมง
นี่ก็ <laughs> ตี 3
นอนไม่หลับหนึ่ง
ตื่นเต้น ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรทั้งๆที่ไม่ได้เจอผู้แต่เราก็ตื่นเต้น แล้ววันนี้ก็คือพกเครื่องรางของเรามาเองด้วยน้องกุ๊ก
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะจ๊ะ
ใช่ นี่ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ใน BTS Pop Up Thailand แล้วนะคะ
มันไกลไปปะวะเดี๋ยว จ้ะ
บรรยากาศงานคึกคืนมาก แล้วก็ไม่แน่นมากเกินไป
จ้ะ ใช่
ใช่ ก็คาดว่าน่าจะเกิน5,000นะวันนี้ ตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าจะซื้ออะไร แต่เราก็
<laughs>
เราไม่รู้จริง
ไม่คือถ้าสมมติว่ามาต้องลงทะเบียนมาด้วยนะทุกคนคือ
ๆใช่ค่ะ
หนึ่งเลขอะเข้าได้หนึ่งคนแต่ว่าเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนมาแต่ก็สามารถมา
ใช่
walk in ได้แล้วเมื่อกี้ได้ยินที่เขาพูดกันว่าถ้าสมมติว่าคือรอบหนึ่งมันเข้าได้50คนแล้วถ้าคนที่ walk in อะเอ้ยคนที่ลงทะเบียนมาไม่ถึง50คนคนที่ walk in ก็คือเข้าได้เลย
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะคะ
นี่ก็เข้าได้เลย
ก็ตอนนี้ก็ขอตัวไป
ช้อปปิ้ง
ใช้จ่ายเงินก่อนนะคะถลุงเงินในกระเป๋าของเราให้กับผู้ชายของเราทั้ง7คนนะคะ
<laughs> ไม่แล้วคือมันมีตรงนี้แล้วมันก็จะมีตรงฝั่งนู้นด้วยก็คือมี
ใช่มีแบ่งออกเป็น2โซนนะคะ ก็จะมีโซน Pop Up ตรงนี้กับโซน BT ที่สามารถ walk in ได้เลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้ะไปจ้า
อันนี้คือคอลเลกชันของ Black Swan นะคะ ตกใจเราไปทั้งหมดแล้ว ค่ะ
ทุกคน
จบกันไปแล้วกับโซนน้อง BT นะคะต้องบอกก่อนว่า
คือเมื่อกี้ ใช่เข้ามาแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่า
ใช่
เดินดูของของเยอะมาก
โซนน้อง BT เป็นโซนที่สามารถ walk in ได้เลย ก็คนจะสลับกันเข้าออกเรื่อยๆ
ไม่ต้องจอง ใช่
แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปเราอยากได้น้องชูกี้มาก แต่ว่าน้องคุกกี้สิ น้องคุกกี้หมดนะคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าจะมาขอเติมของเรื่อยๆ เราก็เลยได้ <laughs> มัง
โอเค นั่นแหละเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่บ้านนะคะ
กลับไปเปิดให้ดูนะจ๊ะ
ของที่เราได้มา
ใช
เดี๋ยวเราจะแบ่งค่ะรีวิวออกเป็น2โซนก็คือ
่
Map of the Soul กับ BT นะคะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวแนะนำก่อน
คือ
น้องครีม อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของเราเองนะคะ
ใช่ ไม่แต่ว่าตั้งแต่เปิดคลิปเราก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
น้องครีม ขำอ่ะ ไม่เป็นไร อยากแนะนำตอนไหนก็แนะนำนะ Map of the Soul
เย้
ดีใจมาก Map of the Soul นะคะ ค่าเสียหายของเราตกอยู่ประมาณ 2,100 บาท
กรุบกรุบ
นะคะค่ะเราจะไม่สนโอเคเราจะเปิดด้วย
มา เราจะมาเริ่ม ชิ้นแรกก็คือ
เป็นปากกา figure น้องจองกุ๊ก
เนี่ยเข้าไปใกล้มองไม่เห็น
แกมันน่ารักมาก น่ารักมาก คืออันเนี้ย ราคาสงวนอยู่ที่ 280 บาท
ถ่ายมือค่ะ
น่ารักมาก จริงๆนี่อยากได้แบบน้อง figure ด้วย 500 กว่าบาท เอาจริงคุ้มมากนะคะ คุ้มกว่าราคาที่พีมาจากเกาหลี
ใช่เพราะว่าถูกมาก
ยังไม่เอาออกมาแล้วกันแกะให้นี้โอ๊ยน้อง
เออมีความน่ารักที่สุด
กล้องกูไม่โฟกัสเลย อ่ะพอแล้ว
นั่น
ขอบคุณน้องคิมที่มีความพยายาม
ใช่อันนี้คือชิ้นแรกนะจ๊ะ 280 บาท
โอเค ชิ้นแรกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายข้างน้องจองกุ๊กเหมือนกัน
อันนี้น่ารักมากใช่อันนี้น่ารักมาก
ก็คือ อันนี้เดินวนประมาณ3รอบ ก็แบบเอาดีไหมนะเอาดีไหม
คือเดินวนจนปวดหัวพูดง่ายๆเดินวนไปอย่างนั้นวนไปวนไป
แกะสิ มาถึงอันนี้ก็คือมันแพงเพราะตัวนี้แหละ เป็นอะไรที่ ทุกคนดูความเลอค่าของมันดี อ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดมาก แต่นี่คือกระเป๋าคอลเลกชันออนนะคะ แกมันดีมาก เป็นแบบกระเป๋าผ้าใบใหญ่ ๆ เลย อันนี้สงวนราคาอยู่ที่ 1,260 บาท
ใช่แต่ว่าใบเนี้ยคือตอนเดินผ่านอะคือสะดุดอะ
สวยมาก มันแบบสะดุดตา
คือเห็นแล้วแบบเจ้านะ
คือตอนแรกเราเข้าใจ
คือใบเนี้ยไม่ซื้ออะไม่ต้องกลับบ้านนะพูดเลย
ไม่ ก็แกะเลยละกัน สวยมากทุกคนอันนี้ 1,200 เร็วดิมันมีความแฟนตาซีอะ
น้องมีความปัง ปังปุริเย่วัตนาเบะไอกุ นี่เอาไว้ด้านหลัง
เก๋ ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มาก จริง ใส่ได้หลายอย่าง
อ่ะแกะได้แล้ว น่ารักจริงแต่ว่า
ถ้าใส่ถามว่าใส่อะไรได้ไหม
ไม่แต่ว่าเก็บดีๆนะเพราะว่าน้องขาวมาก
ใส่แค่โทรศัพท์ น้องไม่เราก็จะ take care ของเราให้ดีที่สุด อ่ะ จะซุ่มซ่ามหนึ่งเปิดไม่ได้
อ่ะสรุปซิปแตกตั้งแต่ซื้อมา
ไม่ยังสิของเขามีคุณภาพ โอเค ใส่ได้แค่กระเป๋าตังค์แล้วก็
แต่ถ้าไปแขวน
ไม่เฮ้ยใส่ได้แค่กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์เท่านั้นนะจ๊ะแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่จ้า คือในงานมันมีสถานที่ถ่ายรูปด้วยแบบว่า
ใช่เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะคะ
ในส่วนต่อไปนะจ๊ะก็จะเป็นของ
มาจ้า ก็จะเป็นโซนของน้องบีที
บี จ้า
น้องโจก
บอกก่อนูว่าถุงเนี่ยเสียตังค์นะคะ
อันนี้คือถุงไซส์กลาง
เราไม่ได้ได้ฟรีนะคะ
เราใช้เวลาอยู่ในโซนน้องบีทีประมาณชั่วโมงกว่าๆ คือเราเดินแล้วแบบไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้
ใช่
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าของน้องแบบว่า บางทีก็มีของขาดบ้างเพราะว่าคนมันไปเยอะแต่ก็คือ shelf น้องต้องกูหมดแบบ
หมดตั้งแต่วันแรกต้องบอกก่อนว่าเราอะไปวันที่2ซึ่งมันเป็นงานวันที่2ที่เขาจัดเลยแต่ว่าก็คือหมดแล้วแต่ว่าเขาอะจะมาเติมของทุกวันพุธถูกไหม
หมด ใช่ของหมด แต่ว่า ใช่ๆที่เจอในทวิตก็คือเติมของทุกวันพุธก็ต้องรีบจับจองกันด้วยความ
ก็แนะนำว่าให้ไปวันพุธเพื่อที่จะได้ของที่ต้อง
ใช่ และด้วยความเสียใจที่ไม่ได้ ตุ๊กตาน้องคุกกี้มา เราก็สอยมังมาเลยจ้า น้องมัง นี่คือน้องมังโอ้ย
ในราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ชอบมาก อุ้ยไม่อยากพูดเลย ราคาน้องมังตรงนี้890 บาท แต่ก็นับว่าถูก
มาเราน้องน่ารัก
กว่าบีมา
ต่อไปชิ้นที่ 2
ชิ้นที่สองอันนี้คือเหนือเมนของเรา ชูกี้ น่ารักปะอันนี้คือพิก้าจ้าชูกี้ ชูกี้ มีลูกน้อยอยู่บนหัวด้วย
ใช่อันนี้คือ
มีลูกน้อยอยู่บนหัวด้วย
ใช่อันนี้คือน่ารักอะ
story ของ BT น่ารักเนาะคือเราอะมีคุกกี้แล้วเราก็แบบอยากได้ตัวห้อยกระเป๋าเพิ่มก็เลยแบบเอ๊จะซื้อทาทาหรืออะไรดีเพราะทาทาก็แสนฮอตใช่ไหมน้องน่ารักมากนี่เรามีตัวนี้นะคะ น่ารักอะ
อ่ะต่อไปชิ้นต่อไป
นี่เป็นสิ่งที่เราใช้ได้จริงอีก งบเรามีจำกัดเราก็ต้องคิดนิดนึง
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะซึ่งอันนี้คือยางมัดผ
ทาทา
ม
ยางมัดผม
น่ารักมาก
อันนี้260 บาท แกน่ารักปะแต่ใส่แล้วเหมือนแบบร่างจะเรืองแสง แปลงร่าง น่ารักอ่ะ อยู่มุงมิง
ในส่วนชิ้นถัดไปนะคะ
เหนื่อย
ก็คือเหลือกี่ชิ้น
ชิ้นสุดท้ายแล้ว คือเราอ่ะไม่
ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน
พยายามแบบไม่รีบซื้อ เพราะว่าน้องยังมีอีก2 เดือนอะไรเงี้ย
พยายามไม่รีบซื้อแต่
แล้วก็
นี่ไม่เออ
ว่าอยู่เป็นชั่วโมง แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคืองานจัดที่
ไม่ถูก
emquatier ทำงานที่ emquatier คือสามารถไปซื้อตอนไหนก็ได้ไง แต่ว่าเดินก็คือสำรวจชั่วโมงกว่า
นี
รับรางวัลดีเด่นห่นึ่ง
น้องจองกุ๊กอ่ะ
เออ
เออ ที่มัดผมดูดิน่ารักปะน่ารักมาก
เออ
เอาออกมา
ระวังตรง
น่ารักมากๆทุกคน เอ้ย
ซึ่ง
เอ้ยหมุนนี่
อันนี้เรา BT หมดตังค์ไปเท่าไหร่
320เฉพาะนี้นะ
BT
BT ทั้งหมด
ไปประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,400 2,500 2,500 ตัวเราเองก็แบบ
ใช่ รวมทั้งหมดเดี๋ยวเราจะขึ้นสนนราคาทั้งหมดที่เสียไปวันนี้ตึง
ตรึง ไม่เป็นไร เราต้องปลอบตัวเองว่า
แฮชแท็ก
นานๆท
อย่าให้แม่รู้
ี ใช่
คือคลิปของเราวันนี้ก็คือจะจบไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์กด
กด
แชร์
subscribe
แชร์กด หนึ่งสองสาม
อย่าลืมกดไล
อย่าลืมกดไล
ไล
ค์กด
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 แชร์กด subscribe
แชร์กด subscribe ให้ช่อง
อะไรไม่รู้ มึงอย่าถามกูได้ไหมกูต้องใช้เวลาประมวลผล
อ่ะอย่าขึ้นให้ขึ้นให้
มันเป็นกิมมิกอะให้ช่อง
อะไรไม่รู้
I like milo ด้วยนะคะ
กูว่าต้องเปลี่ยนชื่อเลย ไม่ไหวแล้ว
เป็นที่น่าจดจำเป็นที่
ชื่อนี้
ไปแล้วทุกคน
น่าจดจำ
บ๊ายบาย
ก็ BT หยิกกันทำไม
อะไรไม่ได้
มันแอบหยิกกันข้างหลัง
ไม่ได้ยินต่อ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 
งง แม่จะบอกโอ้แสงพระอาทิตย์เข้าตาสงสัยสวยเกิน